สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องความเรียบง่าย ความเรียบง่ายคือความสุขครับ หรือความพอเพียงคือความสุขครับ บางคนใช้ชีวิตไม่เรียบง่ายเลย ใช้ชีวิตยุ่งยาก แม้แต่การอยู่การกิน ก็จะต้องมีอาหารที่เขาเคยกินตลอด อย่างเช่นผัดกะเพราบ้าง หรืออาหารที่เป็นแกงเป็นต้มยำ เขาจึงจะมีความสุขได้ แต่การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายธรรมดาธรรมดานั้นคือความสุขนะอย่างเช่นบางคนก็มีน้ำพริกน้ำพริกปลาทู หรือไม่ก็หาเก็บผักตามริมรั้ว ผักกระถินบ้าง ผักชะอมบ้าง หรือผักตำลึงบ้าง มากินเป็นอาหาร ก็มีความสุขแล้ว ได้อาหารครบห้าหมู่ด้วย เป็นอาหารใหม่สดที่ทำเองด้วย แต่บางคนก็ต้องไปหาอะไรที่ราคาแพงๆกินจึงจะมีความสุขได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันไม่เอ่อเป็นไปเพื่อความเรียบง่ายเลย ยิ่งคุณใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบพอเพียง แบบสบายๆ ไม่ต้องยุ่งยากมาก นั่นแหละคือความสุข เพราะความสุขของแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณใช้แบบยุ่งยากหน่อย แบบมีเอ่อพิเศษพิเศษหน่อย คุณก็ต้องใช้เงินมาก ใช้เวลามาก ใช้ทรัพยากรมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้แบบเรียบง่าย มีอะไรก็กินได้ แบบให้มีอาหารครบห้าหมู่ ก็อยู่ได้ มีน้ำพริกปลาทู มีผักลวกผักจิ้มอะไรก็อยู่ได้กินได้ แบบสบายๆ แบบเรียบง่ายธรรมดา นี่แหละคือความสุขจริงๆ ไม่ไม่ใช่ว่าต้องใช้ชีวิตหรูหรา ใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยใช้สิ่งของที่มากๆ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ การใช้ชีวิตแบบหรูหราแบบฟุ่มเฟือยนั้น มันเป็นความยุ่งยาก และเป็นการใช้เงินใช้ทรัพยากรที่มากด้วย มันไม่ใช่ความสุขนะถึงแม้คุณจะบอกว่าคุณมีความสุขก็แล้วแต่ แต่จริงๆแล้วความเรียบง่าย ความพอเพียง นั่นแหละคือความสุขจริง และก็เป็นชีวิตที่ควรจะดำรงชีวิตและก็เป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ